ToyotaHiluxBEV เป็นเหมือนการเปิดประตูบานใหม่ของโลกยานยนต์ในประเทศไทย และในหลายประเทศทั่วโลก หากพูดถึงชื่อ Hilux คงไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะนี่คือกระบะในตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดความทนทาน และความสามารถในการลุยทุกสภาพถนนมาตั้งแต่ยุคที่ประเทศไทย ยังพึ่งพาการขนส่งทางกระบะเป็นหลักรุ่น Hilux เคยสร้างความเชื่อมั่นจนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งในสายตาคนไทยและคนทั่วโลก แต่เมื่อโลกหมุนไปสู่ยุคใหม่ที่พลังงานสะอาดและความยั่งยืนกลายเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์ โตโยต้าก็เลือกที่จะนำเอาตำนานนี้ พาแปรเปลี่ยนสู่เวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ และนั่นก็คือ Hilux BEV สิ่งแรกที่หลายคนอยากรู้คือรูปลักษณ์ของ Hilux BEV จะต่างไปจาก Hilux เครื่องยนต์ดีเซลมากน้อยแค่ไหนคำตอบก็คือ Toyota ยังคงรักษา DNA ของความบึกบึนเอาไว้ครบถ้วนตัวถังยังคงทรงกระบะขนาดกลางที่สูงใหญ่ สมกับชื่อ Hilux แต่มีการปรับเส้นสายให้ดูล้ำสมัย และสะอาดตายิ่งขึ้น สัญลักษณ์ของการเป็นรถไฟฟ้าที่เห็นได้ชัดคือกระจังหน้าที่ถูกปิดเกือบทั้งหมดต่างจากรุ่นเครื่องยนต์สันดาปที่ต้องการช่องลมสำหรับระบายความร้อนเครื่องยนต์ไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องใช้การไหลเวียนของอากาศแบบเดียวกันทำให้ดีไซน์สามารถปิดเรียบเนียนได้และผลลัพธ์ก็คือภาพลักษณ์ที่ดูโมเดิร์นพร้อมเส้นสายที่กระชับขึ้นไฟหน้าเลดทรงคมบางพร้อมไฟส่องกลางวัน DRL ช่วยเพิ่มความทันสมัยให้มากกว่าเดิมขณะเดียวกันล้ออัลลอยขนาดใหญ่และความสูงใต้ท้องรถยังคงสะท้อนความสมบุกสมบันที่ Hilux ทุกเจเนอเรชันมีมาตลอด ภายในห้องโดยสารโตโยต้าจัดเต็มไม่ต่างจากรถ SUV ระดับสูง เริ่มจากเบาะนั่งที่กว้างขวาง นั่งสบาย ใช้วัสดุคุณภาพพรีเมียมมากขึ้น หน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงหน้าปัดเปลี่ยนเป็นดิจิทัล เต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่ และระดับแบตเตอรี่ได้อย่างละเอียด ผู้ขับสามารถดูสถานการณ์ใช้พลังงานการชาร์จ และการเบรกแบบชาร์จพลังงานกลับได้ชัดเจน ระบบปรับอากาศไฟฟ้าแบบอัตโนมัติทำงานเงียบ และรวดเร็วความเงียบของห้องโดยสารเมื่อขับขี่คืออีกหนึ่งประสบการณ์ใหม่ เพราะเมื่อไม่มีสาย นิยมเครื่องยนต์ดีเซลดังเข้ามาในห้องโดยสารการนั่งใน Hilux BEV จึงให้ความรู้สึกผ่อนคลายเหมาะ ทั้งกับการใช้งานในเมือง และการเดินทางระยะไกล เมื่อพูดถึงสมรรถนะหลายคนอาจสงสัยว่ากระบะไฟฟ้าจะให้กำลังได้จริงหรือไม่ Hilux BEV ตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงบิดสูงทันทีตั้งแต่เริ่มออกตัวนั่นทำให้การเร่งจากจุดหยุดนิ่งไปสู่ความเร็วสูง เป็นไปอย่างรวดเร็ว และมั่นใจประสบการณ์การขับขี่แตกต่างจากเครื่องยนต์ดีเซลตรงที่ไม่มีการรอรอบไม่ต้องรอเทอร์โบทำงานทุกอย่างมา ในทันทีเมื่อกดคันเร่งแม้จะไม่มีเสียงคำรามที่หลายคนคุ้นเคยแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความนุ่มนวลและต่อเนื่องโตโยต้าตั้งใจพัฒนาให้ Hilux BEV สามารถรองรับการบรรทุกหนัก และลากจูงได้ใกล้ เคียงกับรุ่นเครื่องยนต์สันดาปซึ่งถือเป็นโจทย์ยากของรถกระบะไฟฟ้าแต่โตโยต้ามองว่า Hilux BEV ไม่ได้ถูกสร้างมาแค่สำหรับขับในเมืองแต่ต้องตอบโจทย์ผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์ ที่ต้องการความแกร่งและทนทานด้วย เรื่องแบตเตอรี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผู้คนให้ความสนใจแม้โตโยต้ายังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียด อย่างเป็นทางการทั้งหมด แต่จากข้อมูลที่มีคาดว่าระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งจะอยู่ที่ประมาณ 300-400 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับการขับขี่ และสภาพการใช้งานรองรับระบบชาร์จ เร็วที่สามารถเติมพลังได้ภายในเวลาไม่กี่สิบนาที เพื่อให้ใช้งานต่อได้ทันที Hilux BEV ยังถูกออกแบบมาให้ทนต่อสภาพแวดล้อมสุดโหด ทั้งการกันน้ำกันฝุ่น และการวิ่งบนถนนขรุขระตัวแบตเตอรี่ติดตั้งอยู่ใต้ท้องรถ พร้อมระบบป้องกันการกระแทก เพื่อให้มั่นใจว่ายังคอ งอเป็นกระบะที่พร้อมลุยได้ในทุกสถานการณ์ด้านเทคโนโลยี Toyota Hilux BEV มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ครบครันตั้งแต่ระบบเตือนการชนด้านหน้า และเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาไปจนถึงกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาสิ่งเหล่านี้ ช่วยเพิ่มความมั่นใจทั้งในการขับในเมืองที่ต้องเจอสภาพจราจรหนาแน่น และการเดินทางไกลที่ต้องการความปลอดภัยสูงสุด ไม่เพียงแค่นั้น Hilux BEV ยังมีระบบ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ขณะเบรกหัก หรือชะลอรถซึ่งไม่เพียงยืดอายุการใช้งานของระบบเบรกแต่ยังช่วยเพิ่มระยะทางวิ่งได้อีกด้วย ข้อดีที่เห็นได้ชัดของ Hilux BEV คือค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่น้อยลงอย่างมาก เมื่อเทียบกับ Hilux เครื่องยนต์ดีเซล ปกติแล้ว เจ้าของรถดีเซล ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คระบบเชื้อเพลิง และซ่อมบำรุงชิ้นส่วนเครื่องยนต์ที่มีการสึกหรอสูง แต่ในรถไฟฟ้าสิ่งเหล่านี้แทบไม่จำเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ามีชิ้นส่วนน้อยเคลื่อนไหวน้อยกว่าทำให้โอกาสเสียหายน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดระบบเบรกก็ทนทานมากขึ้น เพราะมีการใช้ระบบ Regenerative Braking ช่วยแบ่งเบาภาระสิ่งเหล่านี้ทำให้ค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งานลดลงได้มาก อย่างไรก็ตามก็ยังมีข้อท้าทายที่ต้องพูดถึง Hilux BEV ต้องเผชิญกับข้อจำกัด ด้านโครงสร้างพื้นฐานการชาร์จไฟฟ้าในประเทศไทย ปัจจุบันแม้จะมีสถานีชาร์จเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ โดยเฉพาะในต่างจังหวัดหรือพื้นที่ที่ผู้ใช้กระบะใช้งานจริง หากต้องเดินทางไกลพร้อมบรรทุกหนักการวางแผนเส้นทางเพื่อหาสถานีชาร์จ ถือเป็นเรื่องสำคัญนอกจากนี้ ราคาของ Hilux BEV อาจสูงกว่ารุ่นเครื่องยนต์ดีเซลพอสมควร เนื่องจากต้นทุนแบตเตอรี่ที่ยังคงแพงในปัจจุบัน เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Ford F-150 Lightning หรือ Big และ Great Wall ที่เริ่มทำตลาดกระบะไฟฟ้าเช่นกัน Hilux BEV ได้เปรียบตรงที่มีชื่อเสียง เรื่องความทนทานและเครือข่าย ศูนย์บริการที่ครอบคลุมในประเทศไทย โตโยต้ามีฐานลูกค้ากระบะจำนวนมหาศาลการสร้าง Hilux BEV จึงไม่ใช่เพียงการขายรถใหม่ แต่เป็นการสร้างสะพานให้ลูกค้าเดิมค่อยๆก้าวเข้าสู่โลกของยานยนต์ไฟฟ้า โดยไม่ต้องกังวลมากเกินไป Hilux BEV ยังมีความสำคัญต่อเป้าหมายระดับโลกของโตโยต้าที่มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2050 กระบะเป็นหนึ่งใน segment ที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงที่สุด เพราะใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ หากโตโยต้าสามารถผลักดันกระบะไฟฟ้า ให้ได้รับการยอมรับก็จะช่วยลดการปล่อยมลพิษได้อย่างมหาศาลในหลายภูมิภาค โดยเฉพาะประเทศ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กระบะยังเป็นตลาดหลัก เมื่อมองในมุมผู้บริโภค Hilux BEV ไม่ได้เป็นแค่ทางเลือกของคนที่อยากใช้รถไฟฟ้าแต่มันคือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยคนที่เคยเชื่อว่า กระบะไฟฟ้าไม่มีทางทน อาจต้องเปลี่ยนความคิดเมื่อได้สัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่โตโยต้าใส่มา Hilux BEV แสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่ง และความยั่งยืนสามารถเดินไปด้วยกันได้หากมีการสนับสนุนจากโครงสร้างพื้นฐาน และนโยบายที่เหมาะสม สุดท้ายแล้ว Toyota Hilux BEV คือบทพิสูจน์ว่าตำนานสามารถก้าวเข้าสู่อนาคตได้ โดยไม่สูญเสียตัวตนมันยังคงเป็นกระบะที่แกร่งและทนทาน พร้อมจะบรรทุก พร้อมจะลุยแต่ขณะเดียวกัน ก็เป็นยานพาหนะที่สะอาดเงียบและมอบค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่า ในระยะยาวแม้มันอาจยังไม่ใช่คำตอบที่สมบูรณ์แบบในวันนี้แต่ก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญ และอาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่จะทำให้ตลาดกระบะไฟฟ้าในประเทศไทย และทั่วโลกเดินหน้าไปอย่างจริงจัง